สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูออยจะมาสอนเรื่องเนื้อในของผลไม้นะคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ว่าเนื้อในของผลไม้เป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมได้เลยค่ะ
Apple แอปเปิ้ล Guava ฝรั่ง Banana กล้วย Grape องุ่น Rose apple ชมพู่ Chinese pear สาลี่ Orange ส้ม Blueberry บลูเบอร์รี่
เด็กๆ เรียนรู้เรื่องเนื้อในของผลไม้หลากหลายชนิดกันไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกกันไหมเอ่ย คลิปต่อไปคุณครูจะมาสอนเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ